สวัสดีครับวันนี้เกมGrow Garden นะฮะ แต่ว่าเป็น Grow Garden ที่ไม่ใช่มาจาก Roblox วันนี้ผมจะมาทำคลิป รวม 3 เกมใน Roblox แต่ไม่ได้มาจาก Roblox ทุกคนคงไม่งงเนาะ เกมแรกนั่นคือ Grow Garden เราจะไปซื้อ seed ก่อน 3 เกมวันนี้ที่ผมเลือกมาก็คือ Grow Garden 99 Nights in the Forest และก็ Steal a Brainrot นะฮะ โอเคซื้อกัน แล้วก็เอาแครอทไปปลูกเลย นี่กระโดด โอ้ ชึบ แล้วก็รอมันโต เขาก็มี shovel มาให้เราทำลาย เป็นเกมกอล์ฟนั่นเองนะพูดง่ายๆ เป็นเกมกอล์ฟใน Roblox 3 เกม ชึบ ขาย 18 บาท เคลมกัน ได้มา100มีตังค์128ละ โอเค นี่คืออะไร อ๋อ ซื้อได้ เมล็ดสตรอเบอรี่ อันหนึ่ง นะฮะ ชึบ แล้วก็แครอท7 อัน ลงไปเลย วิแครอทอันใหญ่ สุดยอด ว่าแต่เกมนี้มันมีติดสถานะไหม ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเราต้องซื้อแปลงก่อนนะเราถึงจะปลูกได้ แปลง1แปลง2แปลง3แปลง4ซื้อแปลง ต้องซื้อแปลงก่อนปลูกนะฮะ นี่คืออะไร Discord นี่อะไร อ๋อ เรามีเพชรก่อน โอเค ตัวนี้เป็นอีเวนต์ใช่ไหม ยังเป็นอีเวนต์นี่อยู่เลย ลูกอม เขาอาจจะไม่ได้อัปเดต โอ้นี่สวนของเพื่อน ว้าว สุดยอด เราไปดูฝั่งนั้นกันดีกว่านะ อันนี้เป็นไข่ โอ้ common อันนี้แล้วไปแร่ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยง อันนี้คืออะไร อันนี้ของตกแต่ง มีประมาณนี้ เหมือน Grow Garden เลย อันนี้สปริงเกอร์ มี mutation sprinkler โอ้ mutation sprinkler watering can กับ sprinkler โอเค กลับไปที่สวนของเราดีกว่า มาเก็บของขายกันก่อนทุกคน เอาไปขายกัน ชึบ แล้วก็ซื้อมาด้วยกัน ว้าว ซื้อมาได้สตรอเบอรี่ สองอัน มาปลูกนะฮะ ผมชอบปลูกเลี้ยงไปมันสวยดี เก็บเลย รอสตรอเบอรี่โตก่อน อันนี้มันส่งจดหมายได้ด้วย หรือว่าอะไร เราสามารถหาเพื่อนได้ ว้าว โอเค มา ผมว่าจะเก็บผลผลิตของเรา อันตรงนี้ยังตรงไม่เสร็จเลย เลเวล2แล้ว ไปที่สถานะ rainbow ด้วย นี่ไงอ๋อนี่สถานะโก อันนี้วินสตรัก สมชื่อเกมกอล์ฟ Grow a Garden เกมนี้ชื่อ Grow Garden นะทุกคน หาใน Play Store เดี๋ยวก็เจอ เก็บ เราก็จะเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะฮะ เกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ไอ้ที่ rainbow ใช่ไหมติสถานะ rainbow อันนี้วินสตรัก โอ้โห รวย ตอนนี้ผมสามารถซื้อแปลงที่2ได้ โอเค เราก็สามารถเอาผลไม้นะมาปลูกได้ อันนี้เป็นเครื่องมือ ก็มีอะไร โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเกมต่อไปดีกว่า 99 Nights in the Forest วู้ฮู้ โอเคทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ในเกมที่2แล้ว เป็นเกม 99 Nights in the Forest นะ ที่มาจาก Roblox แต่ไม่ได้มาจาก Roblox มาจาก Play Store โอเคไปเริ่มเล่นกัน โอเค ผมก็เกิดมาแล้ว แล้วก็มีขวานเก่าๆ เฮ้ยขวานดี เฮ้ย map สวยนะเนี่ย กราฟิกดีกว่าของจริง <laughs> ตรงนี้ก็เป็นเหมือนโต๊ะ craft ใช่ไหม อันนี้เป็นที่ไฟ เราต้องไปตัดต้นไม้ เดี๋ยวไปตัดกัน ได้ไหม ทำไมต้นไม้มันดูไม่ขยับเลย อ๋อ ตรงนี้ โอเคได้แล้ว อุ้ย สวย ได้ไม้มา แล้วก็ไปใส่ตรงไฟใช่ไหม มันไม่มีกระเป๋าเก็บอะ อ๋อ มันใส่มาใส่มืออย่างนี้ได้เลย มันเอาไปเก็บ โอเค แล้วก็มีต้นกล้าอะไรอย่างงี้ มันมีผลด้วย แอปเปิล กินเลย จิบจิบจิบ ตัดไวมากอะ <laughs> ดูดิ ดูดูดู ตัดไวจริง เอามาเลย ไม้เสียละ โอเค เอาไม้มา6อันนะฮะ แล้วก็เอาไปใส่กองไฟ เฮ้ย กลางคืนมาแล้ว โอเค เดี๋ยวขอไป ตัดไม้เพิ่มก่อน ชึบ หวังว่ากวางยังไม่มานะตอนนี้ เราก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ได้มา4อัน โอ้ โอเค เฮ้ย กวาง กวาง ฮัลโหล กวางสวัสดี กวางเดินอยู่นะฮะตอนนี้ เดี๋ยวไป มันจะตีเราไหม มา เฮ้ย มันไล่เราว่ะ เฮ้ย ช่วยด้วย เฮ้ย หนีเร็ว กระโดด กวางมาไหม สวัสดีกวางน้อย มา มาดิ ถ้าเราอยู่ในกองไฟมันจะไม่นี่ใช่ไหม มันจะไม่โจมตีนะ โอ้ยโอ้ย มันเข้าไม่ได้ อ๋อ ถ้าเราอยู่ในกองไฟมันจะตีไม่ได้ โอเค กระต่ายออกไปเลย เอานี่ จะทำเนื้อกระต่ายเว้ย อยู่ไหน เกมนี้มันหันยากยาก กวางมันก็เดินอยู่แถวๆนี้แหละ โอเค เรียบร้อย ได้เนื้อกระต่ายมาแล้วนะฮะ ตอนนี้ โอ้ย หิว ทำไงดี หลอดหาหมดไวมาก แอปเปิลสิ เออ เนาะ เอา เฮ้ย เจอน็อต เอาเลย โอเค เติมไฟกัน เฮ้ย เอาไฟวีบ้างดีกว่า ไปคราฟของบ้าง อยู่ไหน อยู่นี่ โอเค ไม้ตั้ง8อันเนี่ย เอาเนื้อมาก่อน เอาไว้ ปิ้ง จะมาปิ้งนะฮะ โอเค อร่อย ตามล่าเนื้อเพิ่ม มาดิ ตายอ่ะ ไปไหนแล้ว โอเค ได้เนื้อมา เอากระต่ายเพิ่ม โอ้ได้กระต่ายมาเพิ่ม จัดการเนื้อแกเจ้ากระต่าย โอ้ยอันนี้ ไปไหน นี่ โอเค เนื้อเพิ่ม อยู่ในกองไฟก่อน เดี๋ยวกระต่ายมา เอ้ย เดี๋ยวกวางมา เออ มาปิ้งกิน โอเค สองอันเดี๋ยวไปกินนะฮะ กวางอยู่ไหนเนี่ย กวางไม่มา อันนี้หีบ อะไร โอ้ครับ อันนี้ถ่าน เอามาใส่กองไฟดีกว่า โอเค ตอนนี้ ยังไม่มีอาวุธเลย โอเค กินแอปเปิล มา เอาขวานตัด แค่ขวานเก่าก็ตัดเลยนะ ถ้าเป็นขวานใหม่มันจะตัดเร็วขนาดไหน เออ ฆ่ากระต่าย วันที่ 2 ละ นี่คือการคราฟ อ่ะ เราจะคราฟอะไรดี ขอใช้ไม้อย่างเดียว ต้องใช้หมดเลย ต้องใช้เหล็กด้วย กระตัดต้นไม้ แผนที่ยังไม่ขยายเลยฮะ โอ้ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูเกมที่ 3 กันดีกว่า Steal a Brainrot นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า Let's go วู้ฮู้ ทุกคน นี่คือเกมที่ 3 ของเรา เกม Steal a Brainrot ใครไปเลือกตัวละครก่อนด้วย โอเค เป็นผู้ชายแล้วกัน โอเค เป็นตัวละครใน Roblox นั่นแหละ แล้วก็มีไม้กระบอกตีไว้กัน เราจะมีตังค์เท่าไหร่ 50 น้อยจังเลย ขอซื้อตัวละครที่มันราคาถูกๆก่อน เอ้ย เพื่อนขโมยอ่ะ นี่ นิสัยไม่ดี ต้องเจอแบบนี้ โอเค เอาตัวนี้แล้วกัน ไปเลย โอ้ย เฮ้ย ขี่มังกรนึกว่าเท่อะ เออ นี่คือบ้านของเรา ล็อกยังไง อันนี้ เอาตังค์ก่อน ชึบ มาดิ ตีให้กระเด็นเลย เฮ้ย ทำไมเพื่อนขี่อะไรอย่างงี้ด้วยอะ ดูรวยมาก โอเค มีตังค์500แล้ว มาดิ โอ้ย เพื่อนเอามาจากตรงนี้อ่ะ อ๋อ ต้องดูโฆษณา อันนี้ไปแล้ว ไม่รู้ มีตังค์500เราไปก่อน ชึบ อ่ะ ซื้อตัวนี้ เอ้ย ลีลีลาลีลา เอาเลย เราไปก่อน โอเค เดี๋ยวมีคนขโมยนะฮะ ลีลีลีลาลีลา โอกาเลโลโอกาลา เอาตังค์ เกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่ ก็แค่ นั่นแหละ แค่เก็บตังค์ก็มา Steal a Brainrot อะ ชึบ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 โอ้ยล็อกไปก่อน เราไปขโมยของเพื่อนดูกันนะ ผมจะขโมยลีลีลาลีลาโอ้ย เฮ้ยเพื่อนมีเลเซอร์ด้วยอ่ะ ก็ป้องกัน โอ้ย เอามาจากไหน อ่ะขโมยของเพื่อนคนนี้ดู ขโมย โอเค เหมือนว่ารู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นของดีด้วย โอเคเรียบร้อย ขโมยมาเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เราก็รวย นะฮะ แต่ก็ระวังเพื่อนไว้ดี เพราะว่าเดี๋ยวการขโมย อย่ามาขโมยนะ โอ้ย ลีลาลี โอเค เอาลีลาลีลาดีกว่า เอาละทุกคน ตอนนี้ผมมี 74K โคตรรวย มั้ง แล้วก็มีลีลาลีลา ทองจะมีปูนะ ปูเชฟที่ไปขโมยจากเพื่อน โอเคทุกคน ผมว่าผมจะเลิกเล่นเกมนี้ได้ โอเคทุกคน ก็สำหรับเกมเราขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย